สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้นะครับร้านหนังวัวคลองถมของเราก็มีออเดอร์สินค้ามาให้ชมกันครับวันนี้เราได้ตัวออเดอร์ของพี่ลูกค้าเราครับเป็นตัวซองใส่ตัวหยดน้ำตาเทียมครับหลายๆท่านนะครับเวลาใช้งานนะครับผมก็ต้องพกไว้ในกระเป๋าครับตัวหลอดมันจะเป็นพลาสติกครับผมซึ่งมันจะมีตัวจุกบิดอยู่แล้วก็หยดลูกตาครับผมหลายๆท่านต้องใช้กับเขาเพราะว่าเราดูจอมากขึ้นหรือบางท่านตาแห้งครับผมตรงนี้เนี่ยเวลาพกพกลำบากครับแล้วก็ตัวหลอดพวกนี้เนี่ยมันมีขนาดเล็กบางทีมันหล่นอยู่ในกระเป๋าแล้วหยิบหาไม่เจอครับพี่ลูกค้าก็เลยมาสอบถามว่าอยากจะทำซองใส่ตัวนี้ทำได้ไหมเราก็เลยบอกว่าทำได้ครับผมเราก็เลยทำออกมาให้พี่ลูกค้าครับตัวนี้นะครับพี่ลูกค้านะครับทำไว้ใช้หนึ่งใบแล้วให้ตัวเองแล้วก็ให้แฟนพี่เขาครับตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลทองหลังร้อยเอวเผื่อเอาไว้ครับผมอันนี้จะเป็นของพี่ผู้หญิงครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวของพี่ผู้ชายเป็นหนังสีน้ำตาลช็อกได้ส้มครับผมเวลาใช้ใช้งานง่ายครับเราออกแบบออกมาก็คือตัวน้ำตาเทียมเนี่ยมันจะเป็นตัวหลอดครับเราเอาหน้ากว้างของหลอดครับผมมาเป็นความหนาครับเราจะใส่ลงไปแบบนี้ครับผมเราสามารถที่จะใส่ตัวน้ำตาเทียมได้ทั้งหมดหกหลอดครับผมเราก็จะสามารถเก็บพกลงไปครับเวลาใช้ก็คือพกพาสะดวกอยู่ในกล่องตัวนี้เวลาตกหรือว่าเวลาหล่นนะครับตัวของก็จะได้ไม่เสียหายชำรุดหรือสกปรกครับผมหนังอันนี้เป็นหนังวัวแท้ครับเวลาเราทำความสะอาดเราสามารถพ่นแอลกอฮอล์ใส่ตัวหนังได้ด้วยนะครับหนังที่ร้านจะเป็นหนังวัวแท้มันจะไม่แตกลอกแล้วก็ไม่พองครับผมที่สำคัญมันก็จะไม่เหม็นครับตัวนี้เนี่ยหนังที่ร้านเราจะมีหนังวัวหลายเกรดนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเกรดที่เอาไว้ใช้กับพวกลักษณะของการใช้งานที่ใกล้ตัวครับผมอย่างบางท่านนะครับตัดซองหนังออกมาเนี่ยไปเจอหนังเฟอร์นิเจอร์หรือเป็นหนังเคมีครับมันจะมีกลิ่นเหม็นรุนแรงมากบางท่านนะครับจะรู้สึกแสบจมูกครับผมแล้วก็เวลาใส่ของบางอย่างที่เป็นลักษณะอย่างพวกเงินตัววัสดุตัวนั้นจะเป็นสีดำเพราะว่าตัวเคมีเนี่ยมันจะมีลักษณะมีผลกับตัว แร่บางตัวครับผมตัวนี้เนี่ยเราก็ได้ทำซองออกมานะครับใส่กับพวกอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้กับสุขภาพครับอันนี้คือสิ่งแรกก่อนของวันนี้คือซองใส่หลอดน้ำตาเทียมนะครับต่อมาครับตัวนี้พี่ลูกค้าครับต้องการจะ ทำซองใส่ของครับตัวนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าโหซองดินสอทำไมมันยาวจังเลยเอาไปใส่อะไรเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ซองดินสอครับอันนี้นะครับบังเอิญว่าผมได้รู้จักกับพี่ลูกค้าท่านนี้ครับพี่ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเป็นนักชิมครับผมก็จะมีช้อนยาวตะเกียบยาวแล้วก็ลักษณะตัวมีดแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในการทานอาหารครับผมอุปกรณ์พวกนี้ก็จะทำออกมาเป็นวัสดุอุปกรณ์หรือลวดลายเฉพาะของแต่ละบุคคลครับซึ่งช้อนเนี่ยเขาจะไม่ใช้ช้อนทั่วๆไปในการใช้ครับผมก็จะมีเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละลูกค้าของแต่ละท่านตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งในซองนั้นนะครับโดยพี่ลูกค้าชอบหนังสีแดงครับก็เลยมาโทรสอบถามเรานะครับว่าทำออกมาได้ไหมเราก็เลยไปหาหนังตัวนี้ให้หนังตัวนี้นะครับเป็นหนังที่ฟอกด้วยสารเคมีที่น้อยครับมันจะมีน้ำยาในการฟอกหนังหลายเกรดมากๆเลยนะครับเหมือนเราไปโกกผมครับมันจะมีตั้งแต่ราคาโกกผมตั้งแต่เก้าสิบบาทสามร้อยบาทห้าร้อยบาทพันหมื่นขึ้นไปครับก็อยู่ที่ตัวน้ำยาครับว่ามันจะมีผลกระทบต่อผิวหนังเราแค่ไหนตัวนี้ก็เช่นกันครับเวลาใช้หนังตรงนี้ไม่ต้องกลัวหักแตกลอกนะครับหนังอันนี้เป็นหนังวัวแท้ครับตัวซิปตัวนี้ก็จะเป็นตัวซิปของ วาย เค เค ครับเวลารูดรูดสะดวกไม่ติดขัดครับผมแล้วก็ด้านในตรงนี้เนี่ยก็จะบุหนังเช่นกันหนังตรงนี้สามารถทำความสะอาดได้นะครับก็คือพ่นแอลกอฮอล์เข้าไปได้เลยถ้าเป็นหนังทั่วๆไปที่เป็นลักษณะตัวเคมีทั่วๆไปเนี่ยเวลาโดนแอลกอฮอล์แล้วครับผมมันจะลอกล่อนออกมา ตัวนี้ฟอกออกมาลักษณะของเขาจะจะเหมือนกับหนังคนเลยครับ ก็คือจะเป็นลักษณะลงไปในรูขุมขนนะครับ ที่สำคัญสูดดมได้ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีสารเคมีมากมีผลกับตัวเราครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้กับพวกอุปกรณ์ที่ใช้ทานอาหารครับผม หลาย ๆ ท่านก็จะมาช่วยอุดหนุนนะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะซองใส่ช้อน ส้อม มีด อย่างพวกเชฟที่ทำซูชิอะครับ เขาจะมีมีดตั้งแต่อันละเป็นหมื่นห้าถึงสามหมื่นซึ่งมีดเขาเนี่ยบางท่านจะเก็บไว้ในตลับไม้ แต่บางท่านไม่ชอบเพราะมันมีความชื้น ก็มาให้ทำซองหนังใส่มีดครับผม เวลาพกพกสะดวกแล้วก็กันคมนะครับ และที่สำคัญก็คือหนังพวกนี้มันเป็นหนังแท้ครับ มันไม่แตกลอกไม่ฉีกขาดและที่สำคัญคือมันไม่เหม็นครับผม อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นก็จะมีลักษณะอย่างที่บอกก็คือมีซองช้อนมีดส้อมนะครับ แล้วก็ร้านกาแฟครับผมจะเป็นลักษณะของการชิมกาแฟมันจะมีช้อนกลมๆครับ เอาไว้ปาดฟองครีมอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมีออเดอร์มาด้วยครับ ผมจะส่งรูปให้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็ลองชมกันดูครับผม วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ร้านเราอยู่ในคลองถมเซ็นเตอร์ D Dock สิบหกขีดสี่ครับ หากันไม่เจอครับ พิมพ์ใน Google ครับผมเจอกันแน่นอน ว่าหนังวัวคลองถมครับผม อันนี้ก็จะเจอกันทุกวันเลยนะครับ ส่วนถ้าท่านไหนนะครับ ชอบใจครับ อยากจะใส่อุปกรณ์อะไรก็ตามครับ บอกรายละเอียดมาเราตัดออกมาให้ได้หมดเลยครับผม บางอย่างที่ลูกค้าไม่รู้ว่ามีใส่เราก็สามารถทำให้ใส่ได้นะครับ อย่างพวกยาดมยานัดยาหม่องครับผม บางคนเอาไปใส่พวกเกลือพริกป่นขวดเล็กๆอะครับ เราก็ทำเป็นซองเก็บให้ครับผม ก็อันนี้นะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาช่วยชมคลิปมากดติดตามมากดให้กำลังใจกันครับ แล้วก็มาช่วยอุดหนุนครับผม วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ